ทุกวันนี้ เราตอบทุกอย่างเร็วเกินไป เรารีบตอบ รีบตัดสิน รีบก้าว รีบเปลี่ยน เพราะเรากลัวจะตกขบวนของคนอื่น แต่ในความรีบเหล่านั้น เราลืมสิ่งหนึ่งไป เราลืมฟังเสียงที่สำคัญที่สุด เสียงที่อยู่ลึกในใจเราเอง เสียงที่ไม่ดัง แต่จริงเสมอ โลกเต็มไปด้วยเสียงที่บอกเราว่าควรเป็นใคร พ่อแม่บอกเราต้องมั่นคง สังคมบอกให้เราต้องเก่ง อินเทอร์เน็ตบอกให้เรารวยเร็ว แต่ไม่มีใครบอกให้เราหยุดแล้วถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันกำลังวิ่งตามอยู่ มันคือสิ่งที่ฉันอยากได้จริง ๆ หรือเปล่า เราใช้เวลาเกือบทั้งชีวิต พยายามตอบคำถามของโลก แต่ใช้เวลาเพียงเสี้ยวนาทีในการฟังหัวใจของตัวเอง ทั้งที่คำตอบทั้งหมดของชีวิตมันอยู่ที่นั่น อยู่ในความเงียบที่เราไม่ค่อยกล้าเผชิญ โลกที่เร่ง แต่หัวใจที่ต้องช้า โลกภายนอกแข่งกันทุกวินาที แต่หัวใจเราไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแข่ง มันถูกสร้างมาเพื่อรู้สึก เพื่อเติบโต เพื่อเข้าใจ การช้าบางครั้งไม่ใช่ความล่าช้า แต่มันคือการให้โอกาสตัวเองได้อยู่กับความจริง อยู่กับความคิด อยู่กับความฝันที่แท้จริงของเรา และอยู่กับเสียงเล็กๆที่พูดว่า ฉันยังมีคุณค่า แม้วันนี้ฉันจะยังไม่ถึงไหน การเงียบไม่ใช่การแพ้ คนที่พูดมากไม่ได้แปลว่าเข้าใจมาก บางครั้ง คนที่เงียบคือคนที่ฟังได้ลึกที่สุด การเงียบคือการให้พื้นที่กับใจได้พูดบ้าง เพราะหัวใจไม่ตะโกน มันแค่กระซิบเบาๆว่า นี่แหละ ทางของเรา ลองเงียบดู ไม่ต้องรีบตอบ ไม่ต้องรีบอธิบาย แค่เงียบแล้วฟังเสียงในใจ บางครั้งสิ่งที่คุณตามหามาตลอดชีวิต มันอาจอยู่ตรงนั้นเองในช่วงเวลาที่คุณนิ่งที่สุด ฟังหัวใจตัวเองไม่ใช่เพราะโลกเงียบ แต่เพราะคุณพร้อมจะเข้าใจมัน หลายครั้งที่เราตามเสียงของโลกจนหลงทาง เราพยายามทำให้ทุกคนพอใจ แต่สุดท้ายกลับลืมไปว่าความสุขของเราคืออะไร การฟังหัวใจตัวเองไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่มันคือความซื่อสัตย์ต่อชีวิต เพราะถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร แล้วเราจะมีแรงไปต่อได้อย่างไร หัวใจคุณรู้คำตอบเสมอ แค่คุณต้องให้เวลามันพูด เสียงที่แท้จริงที่สุด คือเสียงจากข้างใน โลกอาจไม่เข้าใจคุณในวันนี้ แต่วันหนึ่ง เมื่อคุณฟังหัวใจจนชัด คุณจะไม่ต้องอธิบายอะไรอีกเลย เพราะความสงบในใจจะพูดแทนทุกคำ และรอยยิ้มของคุณจะตอบได้ดังกว่าคำพูดใดในโลก อย่ารีบตอบโลกก่อนที่คุณจะได้ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง เพราะเสียงนั้นคือคำตอบเดียวที่คุณจะไม่มีวันเสีย